สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้ก็มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แจก ทุกวันจะมากจะน้อยก็ มีใจจะแจก แต่ถ้า เรารู้สึกว่ามันน้อยเกินไปก็รอสิ้นเดือนก็ได้ค่ะ เพราะว่าสิ้นเดือนนุชจะมีกิจกรรมแจก True Money Wallet ฟรีฟรีแบบนี้แหละ แต่ว่า ยอดเงินมันจะเพิ่มกว่าเดิมใครที่ชอบแบบเยอะๆก็รอสิ้นเดือนก็ได้ แต่ถ้าใครที่เก็บสแปร์ไปเรื่อยๆ เก็บวันละเล็กวันละน้อยไปเรื่อยๆ วันนี้ได้พรุ่งนี้อาจจะได้ก็ได้ ก็ เกาะมาให้ทันทุกวันนะคะ ลงคลิปทุกวัน ยี่สิบสองนาฬิกาหรือ สี่ทุ่ม ส่วนใครที่มาช้าแล้วบอกอยากได้ รับยังไง ดูตรงไหนอะไรยังไงก็ เขาไม่รู้จะบอกยังไงเนาะ เพราะว่าบอกหมดทุกอย่างแล้ว ก็ถ้าเขาถามอีกก็ปล่อยเข้าไปละกันนะคะ ส่วนการแจกวันนี้ก็เป็นการแจกแบบแอดไลน์เหมือนเดิม โค้ดอั่งเปาคือคำนี้ อันนี้คือโค้ดอั่งเปา ส่วนเวลานะคะ เวลาที่จะสามารถใส่โค้ดอั่งเปาเพื่อรับเงินเข้า True Money Wallet ฟรีได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกา ยี่สิบสองนาฬิกาหกนาทีใครดูจบแล้วไปรอที่คอมเมนต์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ วิธีการรับ Wallet ฟรีแบบใส่โค้ด การรับฟรีก็คืออันดับแรกให้เรามาที่แอป ไลน์ ของเรา เสร็จแล้วให้เรามาในหน้าหลักตรงนี้ หลังจากนั้นให้มาดูตรงรูปคนเครื่องหมายบวกตรงนี้ พอเรากดเข้ามาเสร็จให้เรามาตรงแว่นขยายตรงนี้นะคะ ที่เขาเขียนว่าค้นหา ในช่องการค้นหานี้ให้เราใส่ ไอ ดี นี้เข้าไปนะคะ แอท เจ็ดแปดเจ็ด เอ็กซ์ คิว แซด เอช เอ มีแอดนำหน้าด้วยนะ เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านหลังตรงนี้เพื่อที่จะทำการค้นหา พอเราเจอรูปโปรไฟล์แบบนี้เราก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไป หรือว่ากดแชทเข้าไป พอเรากดมาในหน้านี้เสร็จ หลายคนเลือกใช้วิธีการส่งสติกเกอร์ หรือว่าพิมพ์สวัสดี หรือใส่โค้ดอั่งเปาที่แจกในคลิป ถ้าเราใส่ไม่ถูก อันนี้ตัวอย่าง ถ้าเราใส่ไม่ถูก ระบบจะแจ้งไว้ว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับเพราะอะไร ให้เราอ่านแล้วก็กลับไปย้อนดูคลิปให้จบแล้วเราจะเข้าใจ ส่วนใครที่ใส่ keyword ถูกแล้วก็เวลาตรงตามที่บอกเขาจะขึ้นลิงก์แบบนี้ให้ เขาจะบอกเลยนะคะว่ากิจกรรมแจกวันที่เท่าไหร่แล้วก็ได้รับเงินเท่าไหร่ ในขั้นตอนถัดไปก็คือให้เรากดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะรับอั่งเปาฟรี ตรงนี้ ส่วนวิธีการรับ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ขั้นตอนแรกให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา ตรงนี้ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันครบ เสร็จแล้วกดที่คำว่าตกลงด้านล่างนี้ได้เลย พอเรากดที่ตกลงเสร็จ ระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน เราก็กดเลือกซองหนึ่งอัน พอเราเลือกซองเสร็จ ระบบจะแจ้งนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ถ้าใครที่ดูคลิปจบกดที่ลิงก์ไปแล้วเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองที่เรากดนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนคนหรือจำนวนเงินก็มาร่วมสนุกกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะ